กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านมาผ่านไปที่อยู่ในโลกออนไลน์นี้ด้วยนะครับขอแนะนำขอบตลาดครั้งที่หนึ่งวันที่สองใครอยากปล่อยของเตรียมปล่อยใครอยากซื้อก็เตรียมเงินท่านไว้ให้ดีและวันนี้ขอบตลาดวันที่สองขอเชิญพี่น้องเร่เข้ามาฟังร้านไม่ดังแต่ของเด่นจะเป็นสิ่งไหนร้านไหนของอะไรเร่เข้ามาฟังจ้าเร่เข้ามาฟัง ร้านแรกครับผมสำหรับสายกินสายเคี้ยวชอบเนื้อไม่เหนียวแต่นุ่มนะฮะขอแนะนำครัวเขาใหญ่ไม่รู้อะไรใหญ่แต่ที่แน่ๆอร่อยใหญ่ๆประกอบไปด้วยเจ็ดเมนูสำคัญที่จะพาท่านขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดหลังจากเสด็จวางช้อนแม่บังออนอย่ารอช้าใต้ฟ้าบนดินกินได้ทั่วประเทศเกรดพรีเมียมเปี่ยมคุณภาพเริ่มต้นหลักร้อยมีเงินน้อยก็กินได้ส่งทั่วประเทศสามร้อยห้าสิบบาทติดต่อได้ที่ครัวเขาใหญ่ ร้านที่สองจบข่าวต้องเข้าของหวานขอเชิญพนักงานทั่วสารทิศที่จิตชอบความมั่นกะทิร้านนี้นั้นมาจากเทือกเขาหิมาลัยกินมุมไหนก็อร่อยรีบสอยเลยนะจ๊ะอยู่ที่ไหนก็สั่งได้แค่มีไลน์แมนเก็บวงในวงนอกวงแชร์วงเล่าวงบิ๊กแอดแดกได้ทุกวงบรรจงทำส่งทุกวันเพียงแค่ท่านค้นหาขนมหวานโยธาความอร่อยก็เตรียมมาหาท่านทันทีโทรเลยศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ ร้านต่อมาสำหรับท่านบ้านไหนที่ทีวีเสียเมียด่าพาเครียดออกไปเบียดอีหนูไม่ได้เดี๋ยวจะเฉาตายอยู่ที่บ้านโปรดติดต่อช่างสำราญโทรทัศน์บ้านใครไม่ชัดบอกนะบ้านใครจอฟ้าบอกลูกจะมุ่งไปซ่อมกล่อมให้หายติดต่อแกได้ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด หนึ่ง สาม หก สอง ร้านที่สี่พี่ชายน้องสาวคนไหนร้อนตังจงตั้งใจฟังให้ดีพี่ต่อบางใหญ่กำลังมีรางวัลให้คนเก่งขายรถเก๋งยี่ห้อพอร์ชเคแมนปี สองพันสิบ สีขาวเบาะแดงสองร้อยห้าสิบแรงม้าราคาสามล้านสามสภาพโคตรดีไม่มีตำหนิเครื่องเสียงแน่นแล่นผ่านที่ไหนใครก็มองแล้วที่สำคัญนายหน้าคนไหนขายได้เอาไปเลยแสนหนึ่งจากพี่ต่อบางใหญ่สนใจติดต่อเฟซต่อบางใหญ่ ร้านที่ห้าช่วงนี้พวกเราต้องกักตัวอยู่บ้านแน่นอนว่าปัญหากลิ่นปากมันยากจะแก้ไขหากใครไม่แปรงพูดแม่งทั้งวันก็เหมือนอมขี้แล้วเดินไปมาแต่ถ้าว่าปัญหานี้จะหมดไปเมื่อท่านใช้ยาสีฟันปัญชลียาสีฟันสมุนไพรธรรมชาติสูตรเข้มข้นลดอาการเสียวฟันแต่ไม่กันโดนฟันเพียงแค่ท่านแปรงวันละนิดวันละหน่อยยิ้มจะสวยสุขภาพฟันจะดีโปรดติดต่อที่แฟนเพจยาสีฟันปัญชลี ร้านสุดท้ายช่วงนี้ใครอยู่บ้านไม่มีการงานทำอยากหาอะไรใส่สมองเพิ่ม skill ความเก่งกาจจากฝีมือมนุษย์ธรรมดาให้กลายขึ้นมาเป็นคนครบเครื่องกระผมขอแนะนำพอร์ต X Academy ศูนย์เรียนออนไลน์แห่งแรกของเมืองไทยที่ใช้วัยรุ่นสอนแม่บังออนรับประกัน ท่านจะได้ความรู้คู่ความสร้างสรรค์ไปสร้างสรรค์ให้อาชีพท่านแข็งแกร่งมั่นคงกว่าเดิม มีครบทั้งตัดต่อตัดแต่ง ซี จี Motion ตั้งแต่ง่ายสุดไปถึงเวอร์วังอลังการ และเร็วๆนี้สอนทำ content creator เพื่อไปเจอกับโลกยุคสื่อใหม่ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยที่ inbox เคาะก๊อกก๊อกไปที่ Port X Academy นะครับ และนี่คือร้านที่น่าสนใจในขอบตลาดครั้งที่ หนึ่ง วันที่ สอง ต่อไปนี้ทุกคลิปของขอบตลาดนะครับ จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน ขายของได้เต็มที่อันไหนดีถูกใจกระผมเดี๋ยวทำคลิปแนะนำให้แบบฟรีๆไม่ต้องจ้างผมสักบาทเลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นคนดูก็ถูนิ้วปลิวไปที่คอมเมนต์จะเห็นพ่อค้าแม่ค้ามากมาย อยากได้อะไรติดต่อเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ และที่สำคัญครับช่วยกันครับผม พ่อค้าแม่ค้าต่างๆ ยากลำบากช่วยกันแชร์คลิปนี้ก็เหมือนช่วยพ่อค้าแม่ค้าทุกคนครับ ขอบสนามขอสนับสนุนให้พวกเราสู้และทำมาหากินในช่วงวิกฤตนี้ แล้วมาเจอตลาดได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ